คิดคิดว่าจะเรียนจะทำอะไรคิดคิดไปยิ่งงงยิ่งสับสนจะทางซ้ายจะทางขวาไม่รู้จะทางไหนจะเดินทางไหนที่ทำให้อุ่นใจให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต้องค้นต้องตามให้เจอ จะมีทางไหนที่ทำให้มั่นใจได้ทำที่ชอบตลอดไปหาจนเจอเส้นทางของฉัน และฝันเธอ
เราจะมาทำความรู้จักกับอาชีพที่มีชื่อว่านักสื่อสารสุขภาพนั่นเอง
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูงานพี่นะว่าในหน้าที่ของการเป็นนักสื่อสารสุขภาพเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องสตูดิโอของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับด้วยรูปแบบรายการที่น่าสนุกและน่าติดตามมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับโดยวันนี้นะครับอยู่กับพี่พีคและเหล่า Class One Junior นะครับที่จะอาสาพาน้องๆชั้นมัธยมนะครับไปเปิดประสบการณ์อาชีพใหม่เจาะลึกแนวทางการศึกษาที่น่าสนใจเพื่อค้นหาตัวตนที่ใช่ไปด้วยกันนะครับน้องๆครับ เวลาที่น้องๆท่องไปในโลกออนไลน์น้องๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยมีคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการออกกำลังกายเรื่องของฝุ่นละอองยิ่งในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด ผมเชื่อนะครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยลอง search หาข้อมูลในการดูแลและป้องกันตัวเองแน่นอนซึ่งคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพอาจจะเป็นเทรนด์ในอนาคตก็ได้นะครับเพราะวันนี้ เรามีอาชีพนักสื่อสารสุขภาพกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยจะรู้จักอาชีพนักสื่อสารสุขภาพกันมากแค่ไหนนะครับ
เออนักศึกษาสุขภาพเหรอครับเออ
นักอะไรนะคะนักสื่อสารอะไรนะคะ
นักสื่อสารเพื่อสุขภาพ
ทำอะไรอ่ะ ส่งให้ฉันฉันไม่รู้
ผมไม่เคยได้ยินเลยครับคล้ายๆหมอป่ะครับ
น่าจะเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องสุขภาพหรือเปล่า
ดูแลแบบไกด์ทำให้สุขภาพดีอะคะ
คิดว่าเป็นอาชีพที่สอบถามเกี่ยวกับสุขภาพบุคคลต่างๆ
เออ หนูสามารถทำอะไรได้ไหมเปิดได้ดูได้ไหม
แบบออกแบบชีวิตการดูแลสุขภาพแบบคล้ายๆแบบคนที่แบบอยู่ในฟิตเนสอะครับ
อ่านไปอ่านไปพูดไปแล้ว
หมอก็จะเป็นแบบว่าคอยรักษาแบบเชิงลึกไปเลยอะค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่าดูเบื้องต้นแล้วก็แนะนำ
น่าจะคล้ายๆหมอนะครับผมว่า
ก็อาจจะไม่ professional เท่าหมอ คือหมอสามารถ treat คนไข้ได้แบบว่ารักษาคนไข้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักสื่อสารสุขภาพมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลเพื่อส่งต่อไปให้หมอพยาบาลค่ะ
เหมือนเพื่อนนะคะ
ก็คิดน่าจะคิดคล้ายๆเพื่อนประมาณนี้
โอ้โห คำตอบของน้องๆ น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยนะครับ แต่จะตอบได้ตรงกับความจริงหรือเปล่าเนี่ย พี่พีขอยกให้เป็นหน้าที่ของน้องมิ้ง Class One จูเนียร์ ของเรานะครับ ช่วยพาทุกๆ คนไปรู้จักกับอาชีพนักสื่อสารสุขภาพ ว่าเขาทำงานกันยังไง น่าสนุกแค่ไหน รายได้ดีหรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามน้องมิ้งยูทูบเบอร์คนเก่งไปกันเลย ในช่วง Hot Jobs อาชีพนี้พี่ว่าใช่
สวัสดีค่ะ พี่พีคและเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ศูนย์เลเซอร์ผิวหนังสิริราชนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับอาชีพที่มีชื่อว่า นักสื่อสารสุขภาพนั่นเอง อาชีพนี้นะคะจะต้องทำอะไรบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยมินก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ เอาไว้รีวิวของน่ารักน่ารักของน่าสนใจหลายอย่างเลย
ตอนนี้ถึงจตุจักรแล้วนะคะ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปช็อปกัน ไป let's go มาเลือกแว่นนะคะ ใส่ไปทะเล
วันหนึ่งนะคะไม่แน่เพื่อนๆอาจจะเห็นมิ้งเป็นนักสื่อสารสุขภาพบ้างก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติการเกียรติพันธ์สดใสนะคะ ชื่อเล่นชื่อฮอลลี่ค่ะ นักสื่อสารสุขภาพเนี่ย เราเป็นตัวกลางระหว่างประชาชนกับคุณหมอค่ะ บางทีคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ทางการแพทย์นะคะ แล้วข้อมูลก็จะแบบว่ายากนิดนึงคำศัพท์ยากอะไรเงี้ยค่ะ เราเป็นตัวกลางเราก็ต้องแบบว่าย่อยข้อมูลทางการแพทย์นะคะ ย่อยเพื่ออะไร ย่อยเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเข้าใจข้อมูลได้ตรงจุดมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าหนูจะพูดเรื่องเบาหวานกับผู้สูงอายุเนี่ย จะใช้ข้อมูลแบบไหนดีไซน์ยังไงนะคะ แล้วก็ต้องหาจุดเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มเป้าหมายเรากับข้อมูลของเราให้ตรงกันมากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฮอลลี่
เป็นไงคะที่นี่
ดูอลังการดูไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะ น่าอยู่เลย
ใช่
แล้วที่นี่เขามีแบบทำอะไรยังไงบ้างคะ ห้องไหนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์เลเซอร์ผิวหนัง จะเน้นหัตถการทางด้านเลเซอร์ผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน aesthetic ความสวยความงาม หรือว่าโรคต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำหมดเลยนะคะ
แล้วพี่ฮอลลี่แบบทำอะไรอยู่ที่นี่บ้างคะ
ตอนนี้นะคะพี่ทำตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิจัยนะคะ ก็จะช่วยคุณหมอเก็บข้อมูลวิจัยทางด้านผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความงามเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้หรือว่าโรคต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งพี่ก็จะทำการสื่อสารสุขภาพเนี่ยแหละ ก็คือทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียให้กับทางที่เนี่ยนะคะ
อ๋อก็อย่างมิ้งถ้าเกิดเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยค่ะอยากเป็นนักสื่อสารสุขภาพด้วยสามารถแบบดัดแปลงได้ไหมคะยังไงบ้าง
ได้แบบว่าเอาข้อมูลทางการแพทย์เลยมา relate กับเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่หนูอยากรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อผสมไปในคอนเทนต์ที่แบบจะทำคลิป
ใช่คอนเทนต์เราจะได้แบบดูจริงเงี้ย
อ่าโอเคค่ะงั้นพี่ฮอลลี่พามิ้งไปดูห้องทำงานของพี่ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ
Let's go.
พี่ฮอลลี่คะแล้วที่นี่เนี่ยมีนักสื่อสารเพื่อสุขภาพกี่คนเหรอคะ
ก็มีสามท่านค่ะอยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิจัยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันในห้องนี้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ
อันนี้ห้องทำงานพี่นะคะ
โอ้โหโอ้โหมีเครื่องอะไรเต็มไปหมดเลยคะ
Research Unit เป็นเครื่องถ่ายภาพทางการแพทย์นะคะไว้ติดตามผลคนไข้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเครื่อง วี ซี ซี อาร์ ถ่ายแบบพวกฝ้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Omnia ค่ะอันนี้ Omnia เป็นการแบบเก็บภาพอะค่ะแต่ว่ามันจะคมชัดมากๆเลยอะค่ะ
ออมเนีย อ่า อ๋อของฉัน
อันนี้จะเก็บแบบได้หลายมุมเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะเคลื่อนไป้งี้คนไข้ก็ต้องมอ่งตรงๆไว้
โอ อา อ๋อถ่ายด้านข้างได
ใช่เห็นทุกมุมเลยค่ะไว้ติดตามผลคนไข้
้ ค่ะแล้วมิ้งลองดูได้ไหมคะเครื่องนี้
ได้เลยค่ะ
โอเค
ต้องถอดเฟซชิลออกก่อนนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วการถ่ายภาพด้วยเครื่องนี้อะค่ะเกี่ยวกับนักสื่อสารเพื่อสุขภาพยังไงอะคะ
มันก็เหมือนกับเรานำความรู้ทางการแพทย์เนี่ยมาบูรณาการกับการใช้เครื่องมือใช่ไหมเพราะว่าเราก็ทั้งชอบถ่ายถ่ายรูปทำสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำวิจัยก็คือการทำสื่ออย่างหนึ่ง
อืม อ่า
ถ้าได้ภาพที่ตรงถูกต้องเงี้ยค่ะคุณหมอก็ทำงานง่ายขึ้น
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูงานพี่นะว่าในหน้าที่ของการเป็นนักสื่อสารสุขภาพเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะโอเค
อย่างเช่นทำอินโฟกราฟิกหนึ่งงานเนี่ยหมอก็จะให้เป็นแบบข้อมูลมาเยอะๆอย่างเงี้ย
อื
อย่างเช่นพี่ทำเรื่องคีลอยด์นะคะคุณหมอเขาก็จะแบบ information ต่างๆว่าคืออะไร
มโอ้โห ค่ะ อือหือ
เนี่ยคุณหมอก็จะให้แบบ list ข้อมูลมาว่าเกิดจากกระบวนการรักษาแผลของร่างกายที่ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมข้อมูลเยอะเลยเนาะ อ่า ก็ย่อมา
ใช่เราก็ต้องเอามาย่อให้มันสั้นขึ้นเนี่ยพี่ก็จะเปลี่ยนคำศัพท์นิดหน่อยให้มันเข้าใจง่ายขึ้นประมาณนี้
การรักษา อืมอ่า อ๋อถ้ามิงไปอ่านข้อมูลจากคุณหมอโดยตรงมิงก็อาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็เลยต้องมีอาชีพนี้นะคะในการสื่อสารให้คนเข้าใจง่ายขึ้น
อื ม อ่าค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมี Clubhouse ด้วยรู้จักไหมอ่า
อ่า โอ้เป็นกระแสมากๆเลยตอนนี้
ใช่คุณหมอเนี่ยเขาก็อยากทำ Clubhouse เพื่อแบบว่า talk ปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อให้คนเข้ามาถามมาพูดคุย
ใช่มันข้อดีคือมันถามตอบได้แบบทันทีไงคะเป็นข้อดีของแพลตฟอร์มอันนี้เลยนะคะก็ทำอยู่ในตอนที่ว่าใครไม่แคร์
อืมค่ะ
skincare อะไรเงี้ยค่ะ
ใครไม่แคร์สกินแคร์
ใช่แล้วก็จะเปลี่ยนแบบคอนเทนต์ไปแต่ละอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อถ้าเกิดมิงแบบอยู่ๆเข้ามาได้ยินหัวข้อนี้เออน่าสนใจค่ะ
ใช่ไหม ก็แบบว่าพยายามตั้งชื่อให้คนสนใจมากขึ้นอะไรอย่างงี้ถ้าแบบว่าหมอผิวหนังมาพูดอะไรเงี้ยคนก็แบบว่าใช่ไหมเราก็ต้องแบบพลิกคำนิดนึงให้มันน่าสนใจมากขึ้นประมาณนี้
อืม ค่ะ แล้วนอกจากทำงานประจำแบบเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยอะไรอย่างนี้แล้วเราสามารถทำอย่างอื่นได้บ้างไหมคะ
ได้สิอย่างพี่เนี่ยที่พี่บอกเลยพี่ชอบ Health and Beauty ใช่ไหม
ค่ะ
Beauty ของพี่ก็คือพี่ทำเพจนั่นแหละเพจคู่หูป้ายยานะคะใช่พี่ก็จะทำรีวิวทุกทั้งหมดเลยป้ายยาหมดเลยของกินเครื่องสำอางกายภาพบำบัดพี่ยังไปทำเลยเห็นปะเออ
อ่าเห็นนี้ค่ะ อ่า อ่า
ไปทำมันก็ต้องมาแชร์ต่อว่าเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ แล้วพี่ฮอนว่างานนี้มันดียังไงเหรอคะ
ต้องบอกว่าการเป็นนักสื่อสารสุขภาพเนี่ยมันเป็นแบบเทรนด์โลกเลยนะแบบว่าทุกืคนก็อยากแบบว่า
อ ม มีสุขภาพที่ดี
ใช่ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ได้ทำสิ่งที่พี่ชอบด้วย Health and Beauty เนี่ยความงามสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยได้ทำงานด้านความสวยความงามอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าได้อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้รู้มีความรู้ต่างๆทางด้านการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม คือแบบควบคู่ไปด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วการเป็นนักสื่อสารสุขภาพนี่เงินดีไหมคะ
ต้องบอกว่าน่าพึงพอใจอ่า
อ่าน่าพึงพอใจค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าตามจริงมันก็แล้วแต่ตำแหน่งงานของแต่ละคนด้วย
อืม
การที่พี่มาทำงานโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพื่อนพี่อะต้องทำงานเหมือนกันนะ
อ๋อ
ทำงานคลินิกเสริมความงามก็ได้ทำงานเป็น organize ก็ได้หรือว่าจะไปดีลกับอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามก็ได้เหมือนกันอย่างนี้
อ่า อ๋อคือแบบไปได้หมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามิ้งอยากเป็นนักสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยมิ้งต้องเรียนอะไรมาแล้วคะ
ใช่ ตามจริงการสื่อสารสุขภาพเนี่ยก็เป็นนิเทศศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะก็คือจะเรียนนิเทศศาสตร์เรียนการสื่อสารมวลชนก็ได้หมดแต่ถ้ามีใจรักในการสื่อสารทางด้านสุขภาพความงามเลยค่ะก็สามารถทำงานแบบนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ อืมโอ้โหวันนี้เนี่ยมิ้งได้ความรู้จากพี่ฮอลลี่เยอะมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณ ขอบคุณน้องมิ้งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ พี่พีคคะมิงว่าอาชีพนักสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยนะคะมิงมองว่าอาชีพนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้สื่อออนไลน์ชอบทำสื่อแล้วก็รักสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะแล้วก็ยังมองเห็นอีกนะคะว่าสุขภาพเนี่ยจะเป็นเทรนด์โลกไปอีกนานเลยละค่ะอ๋อแล้วตอนนี้นะคะมิงก็แอบได้ยินมาว่ามีคณะค่ะที่สอนเจาะจงเกี่ยวกับอาชีพนักสื่อสารเพื่อสุขภาพโดยตรงเลยนะคะแต่จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ
แหม น้องมิ้งนี่มีความลับตลอดเลยนะครับ แต่พี่พีก็เห็นด้วยกับน้องมิ้งนะครับ ว่าอาชีพนักสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นอาชีพที่กำลังมาแรง และอาจจะแรงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ แต่ก่อนจะตามน้องมิ้งไปดูการเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารเพื่อสุขภาพ วันนี้พี่พีคมีทิปส์ดีๆจะมาแนะนำนะครับ กับช่วงโบนัสคลาสเรื่องนี้พี่แถม
น้องๆ รู้ไหมว่าเจ้าแว่น วี อาร์ หรือ Virtual Reality ที่ช่วยให้น้องๆ ดูหนังและเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นเนี่ย ต่อไปมันจะไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์สำหรับความบันเทิงเท่านั้น แต่จะมีความสำคัญกับการทำงานในอนาคตอีกด้วย ตอนนี้ในต่างประเทศเริ่มนำแว่น วี อาร์ มาใช้ในแทนการสัมภาษณ์งานแบบเก่าแล้วนะ การสัมภาษณ์งานแบบเก่า ส่วนใหญ่มักจะเป็นการตอบคำถามในเวลาสั้นๆ ซึ่งคำถามและคำตอบไม่กี่คำถามนั้น อาจจะไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจขององค์กร และตัวผู้สมัครงานเองก็อาจจะถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมเช่นกัน โดยแว่น วี อาร์ จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างดีเลย โดยการให้ผู้สมัครงานได้ทดลองทำงานผ่านสถานการณ์จำลองหลายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในการทำงานจริง และด้วยวิธีการนี้นอกจากจะช่วยให้องค์กรสามารถประเมินความสามารถของผู้สมัครงานได้อย่างแม่นยำแล้ว ยังช่วยให้ผู้สมัครงานมั่นใจว่าองค์กรนั้นๆเหมาะสมกับตัวเองหรือไม่อีกด้วย นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ จะก้าวเข้ามามีส่วนสำคัญกับการทำงานในอนาคตมากๆเลย น้องๆว่าไหมล่ะ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับน้องมิ้งพร้อมแล้วนะครับ ที่จะพาทุกๆคนบุกไปถึงห้องเรียนของสาขาวิชา การสื่อสารเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อไปดูว่าเขาเรียนกันยังไง ฟังดูแล้วน่าจะเป็น สี่ ปีที่เต็มไปด้วยความสนุกและความรู้แบบเต็มที่แน่นอน กับช่วง Top Class คณะนี้พี่ว่าโดน
พี่พีคและเพื่อนๆคะตอนนี้เนี่ยมินก็มาถึงที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยมินก็ได้นัดกับพี่ข้าวโพดไว้ด้วยนะคะพวกพี่ข้าวโพดเนี่ยจะมาให้ความรู้เรานะคะ เกี่ยวกับการเรียนการสอนของสาขาวิชาการสื่อสารเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ และคำว่าสื่อสารกับคำว่าสุขภาพจะมารวมตัวกันได้ยังไง และจะเรียนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปกันเลย
จะเดินทางไหนที่ทำให้อุ่นใจให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต้องค้นต้องตามให้เจอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวโพดนะคะ เบญญาภาจันทนาภาวิบูลย์ค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ สาม เอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ เราเลยมีความสนใจเกี่ยวกับด้านนี้เป็นพิเศษ แต่ว่าส่วนตัวหนูลึกๆ หนูอยากเรียนอะไรก็ได้ที่เป็นสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ แต่ว่าการเรียนนิเทศศาสตร์อ่ะมันจะเป็นอะไรที่เป็นภาพกว้าง การผลิตการทำคอนเทนต์เป็นภาพที่กว้างมากๆเลย พอมาที่วิชาเอกนี้อะค่ะ มันก็จะมีคอนเทนต์ของด้านสุขภาพ แล้วก็จะมีเรื่องของ marketing การวิเคราะห์ผู้บริโภคด้วย แล้วก็การผลิตสื่อด้วย เลยเป็นตรงกลางที่มันตอบโจทย์ความต้องการของหนูค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิ้ง
อ่าสวัสดีค่ะพี่ข้าวโพด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมิงกับรายการ Class One เนี่ยอยากจะมาให้พี่ข้าวโพดเนี่ยพาชมสถานที่กับการเรียนการสอนที่นี่หน่อยได้ไหมคะว่าแบบมีการเรียนอะไรบ้างคะ
ได้เลยค่ะก่อนอื่นถามน้องมิ้งก่อนว่าน้องแบบอ่าเรียนอยู่ที่ไหนคะตึกเราหายากหรือเปล่าเอ่ย
คือจริงๆมิงเรียนอยู่ที่นี่ค่ะแต่เป็นฝ่ายมัธยมมิงเรียนเอกการแสดงม
อ๋อสาธิต
สี่ ค่ะ
อ่าก่อนอื่นก็ขอต้อนรับน้องสู่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่นี่มีการเรียนการสอนอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับวิชาเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพนะคะก็เป็น วิชาเอกในสาขานวัตกรรมการสื่อสารนะคะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะความเป็นมาของวิชาเอกนี้นะคะก็เกิดเนื่องมาจากช่องว่างนะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าเราให้ความรู้คนในการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเขาก็จะสุขภาพดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่ารักษาพยาบาลก็จะลดลงนะคะทีนี้ปกติแล้วคนที่เป็นคนสื่อสารสุขภาพก็จะเป็นบุคลากรทางแพทย์ถ้าจะให้แพทย์มานั่งผลิตสื่อนะคะแพทย์ก็คงจะ เหนื่อยหน่อยนะคะหรือว่าถ้าจะให้คนที่ผลิตสื่อไปนั่งฟังแพทย์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บางทีก็จะงงก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะก็คือจะผลิตบุคลากรทางด้านสื่อที่สามารถฟังแพทย์เข้าใจได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถย่อยความรู้ไปเล่าให้คนทั่วๆไปที่ไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ฟังได้ด้วยค่ะวิชาเอกนี้นะคะใช้เวลาเรียน สี่ ปีเท่าๆกับเรียนนิเทศศาสตร์ทั่วๆไปนะคะระบบการรับนักศึกษานะคะก็คือ T-Class นะคะ T-Class เนี่ยปกติมี ห้า รอบนะคะการสื่อสารสุขภาพจะรับ สี่ รอบก็คือรอบที่ หนึ่ง สองจะเราจะรับน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องการคุณสมบัติบางอย่างนะคะใน T-Class ที่ สาม ที่ สี่ นะคะก็คืออาจจะต้องใช้ แกด แพด นะคะใช้คะแนนที่เป็นการสอบมาตรฐานของประเทศนะคะเพื่อมายื่นแล้วก็ มีการสัมภาษณ์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนได้นะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องสตูดิโอของเรานั่นเองนะคะ
อ๋อ
ก็หนูก็จะในนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ วิชาการผลิตสื่อเบื้องต้นทั้งหมดเลย ทั้งการจัดไฟการใช้กล้องรวมถึงการควบคุมด้วยนะคะประมาณนี้
อืม สุดยอดเลยค่ะแล้วตรงนี้พี่ๆเขานั่งทำอะไรกันคะ
อ่าอย่างพี่สองคนนี้นะคะเราเดินไปดูใกล้ๆก็ได้นี่มาดูกันอ่าอย่างพี่สองคนนี้นะคะก็เป็นแบบการสับภาพหรือการควบคุมมอนิเตอร์นั่นเองค่ะเหมือนกับ
อื ม
ที่เราดูในรายการโทรทัศน์ก็จะเห็นแบบเออสับภาพไปสับภาพมาอย่างนี้ค่ะเป็นแบบเห็นพิธีกรในหลายๆมุมด้วย
อ๋อ อาเข้าใจแล้วค่ะในรายการแบบเห็นหน้าบ้างแบบทำกับข้าวบ้างอ๋อ่ก็จะสับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังถ่ายรายการกันอยู่ เพราะว่ากำลังทำคอนเทนต์เรื่องสุขภาพ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอัลไซเมอร์พวกพี่ก็เลยมานั่งทำรายการสัมภาษณ์กัน นี่ก็เป็นพวก production ต่างๆค่ะ
ก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิก เราไปทำความรู้จักอาจารย์กันดีกว่า
โอเคค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อันนี้น้องมิงนะคะ น้องมีการทำ YouTube อาจารย์ก็เลยแบบสงสัยว่าเราจะเอาความรู้ในวิชาเนี้ยไปแบบประยุกต์กับ YouTube ของน้องยังไงได้บ้าง
ใช่
อินโฟกราฟิกมันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะก็ก็ตามชื่อเนาะ information กับกราฟิกแล้วมาย่อเป็นอินโฟกราฟิกก็คือการเอาข้อมูลที่อยู่เยอะๆของที่เราเห็นกันเนี่ยตาม
อืม
paper ต่างๆเนี่ยเรามาย่อยนะครับผมมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นภาพ โดยการใช้สัญลักษณ์ใช้กราฟ ใช้ตัวเลขใช้ข้อความน้อยๆ เพื่อให้คนเข้าใจและอ่านได้กระชับมากขึ้น
อืม
ใช้ระยะเวลาอันสั้นในการอ่านให้ครบให้ครอบคลุม อย่างที่บอกเนาะเมื่อคนเห็นภาพเขาก็เข้าใจและเขา
ค่ะ
get มันจะทำให้การเข้าใจนั้นรวดเร็วมากขึ้น
อ่า
อืม
หรือบางคนที่มีปัญหาแบบว่าเราวาดรูปไม่ได้เลยอะค่ะ
ใช
เราจะแบบทำอินโฟกราฟิกได้ป่ะคะ
่
จริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้ถึงขนาดวาดรูปได้เช่นเดียวกันเนาะอาจารย์ก็ใช้วิธีการมองเป็นรูปทรงเรขาคณิตจะมีการจัดวางการทำต่างๆให้มันง่ายนะฮะมีการใช้เทคนิคต่างๆในการจัดวางเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกราฟิกมันก็จะมีลูกเล่นเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาเรียนก็จะเรียนรู้การทำได้มากเช่นกันครับผม
อืมโอ้โหเจ๋งมากๆเลยค่ะนี่แบบไม่เคยรู้เลยนึกว่ากราฟิกแบบเป็นเรื่องแบบยากที่จะต้องแบบวาดรูปอะไรอย่างนี้มิงอยากรู้ว่าแบบกราฟิกสุขภาพที่แบบพี่ๆทำกันอะแตกต่างจากกราฟิกธรรมดายังไงบ้างคะ
เพราะเป็นสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยการใช้ symbolic หรือการใช้สีเราต้องมีความระวังของมันนิดนึง เพราะว่าเพราะมันไม่ใช่รูปจริงอะเนาะมันจะมีความคลาดเคลื่อนของการตีความได้รวมถึง
อืม ค่ะ
mood and tone สีที่ใช้ด้วยสมมุตินะว่าเราทำงานแบบให้ผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างเงี้ยจะมีแบบโทนสีที่เราต้องระวังไม่ใช้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันอาจจะทำให้อาการของเขาเครียดมากขึ้น
ค่ะ
หรือว่าแบบไม่ดีขึ้นเราก็
อืม
ต้องหาความรู้แล้วก็ข้อมูลเรื่องพวกนี้ไว้ด้วย
อืม
ก่อนมองตัวเองก่อนนะคะดูซิว่าเนี่ยคือเวลารูปคือรูปร่างของเราเวลาเราถอด skin ทั้งหมดออกถอดกล้ามเนื้อทั้งหมดออกนะคะทีนี้มาดู
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ ก็ห้องนี้เป็นห้องเลคเชอร์ของวิชา Anatomy นั่นเองนะคะ มาเรามาสวัสดีอาจารย์กันก่อนดีกว่า
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิ้งอยากถามอาจารย์ค่ะว่าวิชานี้แบบเรียนอะไรบ้าง
ก็กายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาพื้นฐานนะคะก็เป็นพื้นฐานความรู้ทางด้านสุขภาพนะคะก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยนะคะเราจะไม่สามารถสื่อสารเรื่องสุขภาพได้เลยถ้าเราไม่รู้จักร่างกายตัวเองอ่าถ้าครูถามเนาะวันนี้ถามคำถามง่ายๆเลยตับอยู่ตรงไหนคะ
อืม ฟังไหนคะ
นี่ค่ะฝั่งฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
อ๋อฟังอย่างนี้ค่ะอ่า
อ๋อน้องมิ้นยังงงๆอยู่เนาะข้าวโพดเรียนแล้วก็เลยชี้ถูกนะคะว่าอยู่ข้างขวาใต้ชายโครงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แค่เรื่องเบสิกง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องรู้ว่าเครื่องในตัวเองอะไรอยู่ตรงไหน กระดูกก็มีความสำคัญในการเป็นโครงร่างให้ร่างกายนะคะ แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าหนูเตี้ยทำไงอ่ะ หนูอยากจะสูงจังเลยค่ะนะคะ ทีนี้เราก็มีนะคะ ก็เราจะมีส่วนบริเวณที่ตรงนี้นะคะ ที่ปลายกระดูกที่เป็น long bone ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ว่ามันจะมีส่วนที่ยืดยาวออก
อื
ถ้าอยากจะสูง
ม
จะต้องลุกขึ้นมากระโดดโลดโลดเต้นนะคะ ลงน้ำหนักนะคะ เพื่อให้กระตุ้นปลายกระดูกต่างๆเหล่านี้นะคะ
อ๋อ
คุณก็จะสูง แต่ถ้าคุณนอนเล่นเกมไปเรื่อยๆ ไม่สูง
ค่ะ
นะคะอ่าเป็นการรู้เบสิกพื้นฐานของร่างกายนะคะ แล้วก็จะได้ไปปรับปรุงสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีขึ้น
อืม
แล้ววิชา anatomy ของเราเนี่ยค่ะต่างกับวิชา anatomy ที่พวกหมอเขาเรียนกันยังไงบ้างคะ
อ่า
หรือว่าไม่ต่างหรือว่าเหมือนกัน
ค่ะ คือในเนื้อหาเนี่ยนะคะ ความลึกของการเรียนเนี่ยของแพทย์ก็จะลึกมากเลยนะคะ เพราะเขาต้องรู้ทุกอนูเลย เส้นเลือดเดินทางไปทางไหนบ้าง กรีดไปตรงนี้จะไปเจออะไรบ้างนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานนะคะ เป็นเป็นเบสิกนะคะ ที่จะให้เรารู้จักร่างกายของเราทั่วๆไป แล้วรู้ว่ามันทำหน้าที่อะไร ถ้าของแพทย์ก็คงจะต้องลงลึกไปในระดับกระบวนการ process ของการทำงานด้วยนะคะ หรือว่ารายละเอียดที่มากกว่าที่เราเรียนนะคะ
เป็นไงบ้างคะน้องมิ้งมีอะไรที่แบบถูกใจเราหรือแบบทัชใจเป็นพิเศษอย่างนี้ไหม
คือมิงอะรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจกับแบบการเรียนที่นี่มาก เพราะว่าเราคิดไม่ถึงว่ามันจะมีการทำสื่อเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบเจาะเข้ามาอีกเออมันน่าสนใจมาก
ใช่ก็แบบเราอย่างอย่างพี่ใช่ป่ะเราก็คิดว่ามันเป็นแบบเออ content based อะแบบถ้าเกิดเราเรียนนิเทศทั่วไปมันก็จะเป็นแบบภาพกว้างๆเนาะแต่ว่าพอเรามี
ๆค่ะอ่า
content เฉพาะเนี่ยเออมันก็จะมีประโยชน์ใช่แบบว่าเออเราได้เปรียบเขาในเรื่องนี้ประมาณสมมติเราแบบจบมาไม่อยากแบบเป็นนักสื่อสารสุขภาพจ๋าๆอย่างเงี้ยเราก็แบบเบนไปสาย
เจาะเข้าไปอ่า อืม
beauty blogger ก็ได้นะเออแบบคือแบบเราเรียนแบบพื้นฐานสื่อไงเราก็แบบเอาไปผลิตอย่างอื่นได้
อ๋อ อืมขอบคุณพี่ข้าวโพดมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้มิงในวันนี้
ก็ยินดีมากค่ะที่ได้แบบให้ความรู้น้องในวันนี้ขอบคุณเหมือนกัน
เพื่อนๆ และพี่ๆ คะ หลังจากที่มิงได้มาดูการทำงานของพี่ๆ นักสื่อสารเพื่อสุขภาพแล้ว แล้วก็ได้มาดูการเรียนการสอนของสาขาวิชาเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ย มิงว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆ นะคะ ที่กำลังคิดว่าอยากจะศึกษาต่อในสาขาวิชานิเทศศาสตร์นั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเจาะจงไปทางด้านไหนดี มิงว่าการเจาะจงเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาคณะที่ใช่ มิงว่าสาขาการสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นอีกสาขาหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ สามารถเก็บเข้า list คณะในฝันได้เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของมิงก็ได้หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ มิงสัญญาค่ะว่าจะนำเทรนด์การเรียนการสอนและอาชีพที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คิดว่าจะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถจับวิชาการสื่อสารมารวมกับวิชาด้านสุขภาพแบบนี้ได้ น้องๆ คนไหนที่อยากจะเป็นนักสื่อสาร นักการตลาด หรือแม้กระทั่ง content creator ในอนาคตนะครับ พี่พีคว่าวิชาเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก่อนจะ bye bye กันในวันนี้นะครับ พี่พีคก็มีทิปส์ดีๆในการเตรียมตัวเข้ามหาลัยในฝัน กับช่วง Uni Guide มหาลัยใกล้แค่เอื้อม ไปดูกันเลยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังสับสน ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอยากเรียนอะไร วันนี้ยูนิไกด์มหาวิทยาลัยใกล้แค่เอื้อม ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคน เพื่อเลือกคณะให้โดน โดยเฉพาะคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอ ข้อ หนึ่ง เรียนสายไหน การเรียนแต่ละสายมีสิทธิ์สอบเข้าได้แตกต่างกัน ดังนั้นคณะไหนที่เลือกไม่ได้ ก็ขีดทิ้งได้เลย สอง อาชีพในฝันของเราคืออะไร การมองถึงอาชีพในอนาคต จะช่วยให้เพื่อนๆสโคปแนวทางการเรียน และเลือกคณะได้ชัดเจนขึ้นมากเลยล่ะ ข้อ สาม ชอบหรือถนัดวิชาอะไร ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเรียนวิชาคำนวณ แต่ไปเรียนวิศวะหรือบัญชี การเรียนและการทำงานก็น่าจะลำบากมากเลยล่ะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบทดลองทางวิทยาศาสตร์ แล้วเลือกไปเรียนคณะวิทยาศาสตร์ ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ ข้อ สี่ ลองเข้าค่ายที่แต่ละคณะเปิดรับ การเข้าค่ายเพื่อนๆจะได้เรียนรู้การเรียนภายในคณะนั้นๆ และพอที่จะมองเห็นถึงการทำงานเมื่อเรียนจบ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆหาคำตอบได้ว่าอยากจะเรียนคณะนั้นๆไหม หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น แล้วไปเลือกคณะที่ใช่สาขาที่ชอบกันเลย
น้อง ๆ อย่าลืมเก็บเคล็ดลับดี ๆ แบบนี้ไปใช้กันนะครับ พี่พีคและรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ ขอเป็นกำลังใจให้น้อง ๆ ทุกคนนะครับ ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่าอยากเป็นอะไร อยากเรียนอะไร จะได้วางแผนการเรียนต่อ ให้ตรงกับอาชีพที่ใช่ในอนาคตกันนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี วันนี้พี่ๆขอลาไปก่อนนะครับ
คิดว่าจะเรียนจะทำอะไรคิดคิดไปยิ่งงงยิ่งสับสน
สวัสดีครับ
เพื่อนๆ และพี่พีคะ หลังจากที่มิงได้มาดูการทำงานของพี่
พี่ๆนักสื่อสารเพื่อสุขภาพมืออาชีพ
พี่ๆนักสื่อสารเพื่อสุขภาพมืออาชีพ
อืม
พามิงไปชมสถานที่นิดนึงแบบว่าที่เนี่ยเขาเรียนอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเรียนกันบ้างเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สั้นไป <laughs> ขอโทษค่ะ
แล้วนอกจากจะทำงานประจำแบบเป็นคุณหมออะไรอย่างนี้แล้ว
ไม่ใช่คุณหมอ <laughs> เจ้าหน้าที่วิจัย
อ่าโอเคโอเค
เจ้าหน้าที่วิจัย